ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อม กันเลยลูกนะ
Step back
退回来，
and cut
อินทรีย์อายตนะ
自我退
the cutting itself,
นอกในทุกอย่าง
身心
สรรพ สิ่งสรรพธาตุ
inner and
所有在
ลูก
outer, on the senses
内在所有
ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เอง
and
退来不要
ไหม้ตัวไหม้เองไหม้ไม่เอา ไหม้
不
cutting itself,
เอง
要自身，
cut in a way that not holding on
นั่นแหละ มันจึงจะจบตัวจบเองยุติตัวยุติ
才结束自 身，
to the
เอง
才会将身体
ending, stop the stopping.
解脱解脱，
อย่ามัวแต่อะไรกับอะไร
装什么和什么，
Not fixate in identifying with things.
ถอยกลับมาเลยลูก
要 退回来，
Step back.
ไม่เอาตัวไม่เอาเ
退回来，
Not grasping the not
อ ง
不要 自身，
grasping itself.
ไม่ใช่มัวแต่เอาอะไรไม่เอาอะไร
光要 这个不要那个，
It isn't about
ถอยกลับมาไม่ เอาตัวไม่เอาเองลูกกลับ
grasping this or that, or
退回来不要不要不要，
มาไหม้ตัวไหม้เองแล้วมันจะตัดให้เลยมันจะตัด
step back,
直接
วงจรของอินทรียตนะให้
会断 绝，
From how you cut
มันจะไม่เป็นสังสารวัฏไปเอง
the perception,
哎，就是轮回。
and it won't be the samsara.
เรียกว่าเนื้อหาตัดสรุปเลยตรงๆเลย
彻底开悟的
ไม่ใช่
Direct
内容
ตรงไปข้างหน้า
conclusion
总结，
of the essence of enlightenment. It isn't about going straight forward.
不是 会去前面，
จากไหม้ตัวไหม้เองเลยลูกไหม้
从不
From cut the cutting itself,
ตรงตัวไหม้ตัวไหม้เองเลยไม่ใช่ตรงไปข้างหน้าลูก
cut directly
自身，
to the cutting. It isn't about going forward.
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยลูก ไม่เอาล้างตัวไม่เอาเอง
Do not grasping, not grasping
清洗不要，
that dissolves the not grasping itself.
นั่นแหละ มันจึงจะตัดตัวตัดเองมัน
That is
才减掉减掉，
จึงจะละตัวละเองมันจึงจะปล่อยตัวปล่อย
cut the cutting,
放下放下，
เองมันจึงจะวางตัววางเอง
renounce the renouncing, let go of the letting go.
放松 放松，才开始
จะจบตัวหลงปฏิบัติสักที
自身，就是不迷在修行，
The end of the delusion of practice.
大家
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ตัวจึงจ้องต้องตั้งนั่นแหละเพิ่มดีเกียงความร้อนเลย
需要上 定时器，
Everything also coming from the focus.
增加热度，
นี่อยาก ไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยลูก
Too much attention,
ทุก
不要不要
so step back
อย่าง
自身，
from cut the cutting itself,
原 理不要不要自身，
อยากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเลยสิ
grasping
不执着
not
ทุกอย่างลูก
不执着自
grasping itself,
ไม่ต้องไปไม่
身，
ยึดอะไรเราไม่ยึดตัวไม่ยึด
from not attached,
不执着
เองนั่นแหละมันจะ
not attaching
不执着
ได้จบตัวไม่ยึด
itself.
不执着什么？
จบทั้งตัวยึดตัวไม่ยึด
To end both attach and not attached.
执着不 执着的不执着。
ทุกอย่างดำริพร้อมทุกอย่างด้วย
Everything
一切
มันจะได้ตัด
一
remind,
รู้ช่วยพร้อมกัน
对
and use the reminders on
开悟 帮
ไม่ใช่เรื่อง ส่วนตัว
to remind
助，
always
พร้อมกันไปเลยทุก อย่าง
就是自身 所有
use the word everything. It isn't about anything for self.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเหมือนกันลูกจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเหมือนกันพร้อมกันเลยทุก
原理不要不要自身而才
อย่างลูกไม่ใช่
From not
所 有
เรื่องส่วนตัว
attached, the not attachment itself, everything.
就是自身自我
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันจบช่วยพร้อมกัน
To enlighten
彻底开悟帮助
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
同
all at once. Cut everything all at once.
ดังนั้นก็ดำริคำว่าทุกอย่างนำ
Isn't
ร่องดีๆ
anything for self,
好好的体验所有
มันก็จะตามนั้นไปเองกับทุกอย่างนั่น แหละมันจะได้พร้อมกัน
Use the word everything,
ไป
and not on everything.
同步
จบจะได้จบช่วยพร้อมกันไปลูก
That end together
来同时解脱帮助
simultaneously,
同
all at once.
จะให้มันจบตัวจบเองก็ต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละทุก
要终
End the ending
自身就 是 要
อย่าง
itself, you have to step back and cut
退回不自身，
อยากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ
everything
不自身，
from the cutting itself.
จะให้มันยุติตัวยุติเองลูกก็ต้องจากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ
终止自身，不 自
It has to be
ทุก
身，
from cut the cutting.
อย่าง อย่ามัวแต่ไป
With everything.
都
ความเห็นความหมายมากมาย
光有这个含义 呢，
มันจะ
Keep on
满意
กลายเป็นไม่จบไปซะเอง
giving meaning
才就
and having
不止不结束。
Thing.
ละก็จากละตัวละเองนั่นแหละทุกอย่างลูกไม่ต้องไปละ
To renounce, renounce the renouncing
断除断除 自
อะไร
It isn't about
身，不是断除什 么，
ละตัวละเองแหละมันจะได้
renouncing the thing, renounce the
放下放下自身，
จบตัวไปค่อยละ จบตัวไป ค่อยละค่อยไปละ
That is
断除
ให้
in the renouncing, in both renounce and not renounce.
终止放下，刻意的放下，
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัว ไป
To not
不要去不要自 身
เอาเองไปเลยลูก
from not grasping to not
มันไม่ต้องอ้อม
不要
grasping yourself.
ตัด
去人认
That is the direct way to cut
ตัวตัดเองตรงๆยุติตัวยุติเอง
有自私，
in the ending
ตรงๆไม่ต้องอ้อม
终止终止自身。
directly, not a long way.
แค่ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองมันก็ตัดให้แล้ว
退回来不
ตัดตัวตัดเองให้
自身
Step back and
เรียบร้อยเลย
的时候 OK 了，完全
บ่อยๆหน่อย ก็อนุสติแห่งการตัดในอนุสติเองเนี่ย
and it will cut automatically.
体面的
บ่อยๆ
Use this reminder as often as
断除的体面，
มันเป็นประโยคแห่งการตัดกันในประโยคเองมันเป็นประโยคแห่งการยุติกันในประโยคมันเอง
有一来断
The sentence that cuts itself
นะประโยคเหล่านี้ต้องอนุสติขึ้นมาเตือนตัด บ่อยๆ
每一句话都 是
resolves itself, so use it
体面用来断除的。
constantly. Remind yourself.
ไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่
Do not
不执着就不
เลยไม่ใช่
attach, not
执着自身，
ไปไม่ยึดอะไรถ้าไปไม่ยึดอะไร
attaching,
不执 着
มันยัง
It's about not
什么？
ซ่านอยู่
attached to anything.
เดี๋ยวตัณหายังปรุงแต่งตัวไม่ยึด
It's still restless.
希望是龙半人，
อยู่ไง ไปไม่ยึดนั่นไปไม่ยึดนี่คิดที่
不去
Misled by
จะมายึดอย่างนั้นอย่างนี้มัน
执着现 在不去
desire, it still
ตัณหา
执着
keep on
ปรุงแต่ง
呢，就是希 望
not attached to this, that.
ตัวไม่ยึดอยู่มันยังฟุ้งซ่านอยู่ นี่
It means that you are still manipulated by
来执着
อย่ามันจบก็
desire.
来
ไม่ยึดก็จากไม่
妄想，
ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นเลย
Keep on not attaching to things.
妄不执着不执着自身，
So just not attach, do not attach to yourself.
นั่นแหละมันจึงจบตัวไม่
That is
来
ยึดนั่นแหละ
结束，来 终止，来解脱，
end of not attaching.
แล้วก็ทุกอย่างด้วย
And everything,
所有
อย่าทีละอย่างสองอย่างอย่า
不是
not one thing
มัวแต่เบ็ดเตล็ด
一 样一样。
at a time.
อยู่
Everything.
ภิกษุณีจีนที่มาใหม่อ่ะ จะถามอะไรอีกไหม
新来，新来的，新来，必须是新来的，过去。
สบายไม่ต้องมาพิธี
这样说啊，
<coughs> สวัสดีธรรมดาก็ได้มันก็เกินแล้ว
平常都是
กิริยาทุกอย่างมันแค่สิ่งปรุงแต่ง
所有一切都是装扮的，
โอเคแล้วล่ะ
OK 了，
ลุกขึ้นลุกขึ้น
起来。
เบื่อจริงไอ้พิธีกรรมนี่แหละ
很多礼仪的
เนาะ
很反感，
กราบต้องไหว้ต้องสวดต้องมัวแต่เขาเรียกปรุงแต่งพฤติกรรม
要拜，要都是装扮的，
ให้เขาถาม มันจะได้ระบาย
啊，一切的，
เงื่อนปม
一切多礼仪，多阅历。
ยังไงอ่ะ เพื่อนเขาอธิบายฟัง
你的朋友解释给你听吗？
สรุปได้ไหม
啊，先总结的，可以总结的。
นะ ตามนั้นลูก
对，
สิ่งมันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอกที่มันมีเพราะว่ามันตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ
没有什么有的是我的欲望的装扮
ปรุงแต่งความเห็นปรุงแต่งความหมายปรุงแต่งปัญญา
的，啊，装扮的
นะ
我们的智慧，
ตัณหาปรุงแต่งปัญญาตัณหาปรุงแต่งฌานตัณหาปรุงแต่งสมาธิ
欲望装扮的
ตัณหาปรุงแต่งญาณ
禅定啊，
ตัณหาปรุงแต่งสติตัณหาปรุงแต่งธรรม
是觉知这个欲望
ดีนะ มันก็เลยกลายเป็นมั่ว
装扮的道叫做
มั่วเลย
烦乱，烦乱，
ธรรมทั้งหลายอนัตตา
所有一切都是
อนัตตาเนี่ย
无我，无我，
มันอะไรมันไม่ได้แปลว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแค่นั้นนะ
没有自我，
ธรรมเองมันก็ไม่มีความหมายด้วยความเป็นธรรมอะไรเลย
法也没有含义的是法，
อนัตตา
就是无我，
มันไม่มีความหมายมันก็ทั้งตัวไม่มีความหมายเอง
没有含义自身也没有含义，
มันไม่จัดเป็นสติด้วย
也不是觉知，
เนี่ยอนัตตาธรรมเนี่ยไม่จัดว่าเป็นสมาธิ
无我，
ไม่จัดว่าเป็นตบะฌานญาณปัญญาไม่จัดว่าเป็นกรรมฐานแล้วก็ไม่จัดว่าเป็นวิปัสสนา
无我也不是也不是
คือไม่จัดว่าเป็นอะไรอีกแล้วไงคำว่าอนัตตา
不分为什么呢？
มันไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย
不分类是什么东西？
มันไม่ได้แปลว่าแค่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ
没有
มันไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย
就是没有所有一切，
มันไม่มีความหมายของความเป็นอะไรเลย
没有含义是
เรียกว่า
什么东西？
อนัตตาธาตุอนัตตาธรรมทั้งหมด
无我，无我的法，无我的，
แต่นั้นที่มันเป็นธรรมชนิดนั้นชนิดนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าธรรมสมมุติธรรมปรุงแต่งธรรมอุปโลก
这个法那个法，也就是装
ธรรมที่ถูกปรุงแต่งขึ้น
假设的，就是装扮起来的。
นั่นแหละแล้วมันก็เลยกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม
造成那个夹杂在法上，
ถ้าให้ตรัสรู้ตรงๆก็ไม่ต้องแม้กระทั่งตัวไม่ต้องเอง
这些的开路就是不要不去，
เนี่ยตรัสรู้ตรงเลย
不设计，
ไม่ต้องแม้กระทั่งตัวไม่ต้องเอง
不设计，不设计，
ไม่ตั้งแม้กระทั่งตัวไม่ตั้งเองเลย
不设置，不设置，
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเลยนี่ตรัสรู้ตรงๆเนี่ย
不要不设置，不执着，不执着自身不觉得这样，
ไม่ใช่การไปเจริญ
不是去开发发展，
ถ้าไปเจริญก็เป็นสังสารวัฏในตัวเจริญ
那修行，修行呢就是轮回，
เป็นตัวเกิดดับในตัวเจริญ
啊，轮回就是
ถ้าไปเจริญมันก็เป็นตัวเกิดดับในตัวเจริญ
熄灭，要别人去修行要熄灭，
เรียกว่าธรรมปรุงแต่ง ตัณหาปรุงแต่งธรรม
生灭生灭，就是这个
อย่างเงี้ยมันไม่ได้พาหรอก
欲望啊，装扮的就是涅槃，
มันนี่ไปเรื่อยๆไปพบเป็นภูมิไปเรื่อย
就是过去就去拿别人维持空间。
ในสังสารวัฏเนี่ยลูกจะละอะไร
在轮回，我们要跟我要放下什么？
จะละอะไรแล้วจึงจะจบ
要放下什么？要根除什么才能结束？有很多，
มันเยอะหมดนะ จะละอะไร
要根除什么？要放下什么？
ฮะ
เอาไม่เอาก็ไม่เอา
ละตัวละเอง
根除自身，
ถ้าจะละให้ละตัวละเองแล้วมันจะจบเลย
有人放下放下自身才终止，才结束，
ถ้าจะไปละนั่นละนี่ละโน่นมันจะมีตัวไปละอยู่
解脱。要去放下这个放下那个，还有自我去放下，
ก็เรียกตัวไปละเนี่ยมันยังเป็นตัวเกิดดับ ฟังดีๆนะ
好好的听，
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
所有的没有不要不要自身，
แต่นั้นมันไม่ต้องไปคอยละไม่ละ
不用去刻意的要根除不根除，放下不放下，是这样的就终结，这样就结束解脱。
เอาอย่างเงี้ยจบเลย อย่างเงี้ยจบเลย โอเคโอเค
OK。
กราบอะไรครับ ย่อมกระจาดร้อยบาทนี่แหละอ้าวโอเคสวัสดี
本
ครั้งเดียวก็พอแล้วไม่เยอะหรอก
他的理由可以别让我们分开。
ทุกกิริยาเท่านั้นแหละกราบครั้งเดียวก็ยังเป็นทุกกิริยาเลย หมดแต่บำเพ็ญทุกกิริยา ทุกวันนี้มันมีแต่ทุกกิริยาหมดแหละยืนเดินนั่งนอนคุยใหญ่ขึ้นเคลื่อนไหวงอกซ้ายงอกขวางอกหน้างอกหลัง
所有一切都是苦心苦修，是苦修的，
มันคือทุกกิริยาทั้งหมดแหละ
所有一切都是苦修，
ฮะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะพูดจะเหยียดจะเคลื่อนจะไหวจะงอกซ้ายงอกขวางอกหน้างอกหลังอะไร
要睡觉，要散步，要走路，要
มันคือทุกกิริยาทั้งหมด
放来放去，
กิริยา
我们是苦修，
ดังนั้นไม่ต้องไปเยอะถ้ามันเป็นเพียงทุกกิริยาตามธรรมชาติพอแต่อย่าไปดัดจริตมันขึ้นมา
可以不要很多，就是用大自然就可以了，
อย่ามัวแต่ไปปรุงแต่งพิธีกรรมขึ้นมาอย่าไปมัวแต่สร้าง
装那个。去装扮那个礼
วิถีของบำเพ็ญทุกกิริยาขึ้นมา ถ้ามันเป็นเพียงทุกกิริยาตามธรรมชาติที่มันเกิด
跟大自然的
มีเป็นอยู่เองแล้วเท่านั้นนะพอ
动作行，
เราก็ทำกลางไปแบบไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกันนั่นแหละ
在安住的，
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ
根除不根除什么？
ไม่ต้องไปคอยยึดไม่ยึดไปด้วยกันนั่นแหละก็ทำกลางไป
不要刻意的要执着不执着什么？
แบบไม่ต้องไปคอยยึดไม่ยึดไปด้วยกันนี่แหละ
不要去执着或执着什么？
มันจะทำกลางแบบไม่ใช่อะไรทำกลางไปเองซึ่งมันไม่ใช่ทางสายกลางนะ
就是安住的，你安住不安住？
อันนี้เรียกว่าทำกลางแบบไม่ใช่อะไรทำกลางไปเองเลยนี่เรียกว่าว่างนั่นเองสุญญตา
这就中庸之道，这就空，这就空，
กลายเป็นนิพพานล้างไปเลยว่างล้างไปเลย
加成涅槃清洗，空清洗。
อันนี้สรุปให้ฟังไง
那总结给大家听，
เพราะว่าพวกเธอเขาชอบไปติดทางสายกลางกันน่ะ
因为我们是
ก็ต้องมาจบให้ฟัง
执着在中庸之道，
Cho nên
因为还不
ก็เธอเอาทางสายกลางไปไม่จบกันไงไปติดแต่ตัวทางสายกลางอย่างนั้นไง
解脱，中庸之道是不解脱，
อันนี้ก็มาจบให้ฟัง
我总结解脱给你们，
จบให้ฟังให้จบตามก็ต้องแบบนี้แหละก็ท่ามกลางไปแบบไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกันนี่แหละ
总结给你们安住，不要跟住，不跟住，放下安住，
มันจะไม่มีตัวผู้ละผู้ไม่ละไปเอง
不有放下者或者不放下者，
แล้วมันจะกลายเป็นท่ามกลางที่ไม่ใช่อะไรท่ามกลางไปเองนั่นแหละจบเลย
安住不是什么叫安住，
แต่ถ้าท่ามกลางแบบมีตัวเองเป็นผู้ท่ามกลางอยู่ยังไงก็ไม่จบเพราะมันมีตัวเองอยู่นั่นแหละ
就是安住有自我在安住，还不结束，
ฟังดีๆ
好好的听着。
เพราะว่าหูหนวกตาบอดกันมาเยอะแล้วไง
因为很多是
หาฟังในสิ่งที่มันไม่จบมันก็เหมือนกับหูมันยังหนวกอยู่
盲目的耳聋的，还是
หาดูในสิ่งที่มันไม่จบมันก็ตามันยังบอดอยู่
不接触不解脱，像眼睛盲目，
หาดูหาฟังในสิ่งที่มันไม่จบมาเยอะแล้วก็หูหนวกตาบอดกันมาเยอะแล้ว
听那种的不解脱的很多，造成你们盲目，
ก็ฟังในสิ่งที่จบ
听那种结束的解脱的，
ไม่ต้องไปไม่เอาอะไรกันหรอกก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละจบเลย
不要去不要什么，从原理
จบอะไรก็จบตัวหลงไม่เอานั่นแหละ
不要什么，这个迷雾，
ก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองมันก็จบเลยจบตัวหลงไม่เอาแหละ
终止迷雾，不要就生，
ถ้าจบตัวหลงไม่เอามันก็จบตัวหลงเอาไปด้วย
我终止迷雾，不要什么，
ก็ของคู่กัน
就是二元素。
ไม่ก็จากไม่ตัวไม่เองเลยทุกอย่าง
就从负就生所有，
ไม่ต้องไปไหม้อะไร
不要去负什么，
จากไหม้ตัวไหม้เองก็เรียบร้อยหรือว่าจบตัวจบเองยุติตัวยุติเองแล้วตัดตัวตัดเอง
永远负就生，就是终止终止就生，解脱解脱就生，
เนื้อหามันเป็นเช่นนั้นเลย
点掉点掉就生，
แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันไป
所有
บอกแล้วว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
全部的不是自我，
มันคือ
是
ทุกอย่าง
私事的所有。
ไม่ใช่เรื่องทีละอย่างสองอย่าง
不是
คือทุกอย่าง
一样两样，所有
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
啊，
จบช่วยพร้อมกัน
这是解脱帮助，解脱帮助。